สวัสดีจ้า บรรยากาศตลาดสดตอนเย็นๆ ตลาดสดเทศบาลบ้านเพชรภูเขียวค่ะ ตอนเย็นๆ ผู้คนเยอะแยะมาจับจ่ายซื้อของค่ะ ฝั่งนี้ก็มีเงินล้านให้เลือกนะคะ ใครชอบเงินล้านก็มาทางนี้ค่ะ แป้งจีก็มีเงินล้านก็มี มีให้เลือกเยอะแยะ ถัดไปก็เป็นวัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ตลาดสดเทศบาลบ้านเพชรอยู่ตรงกันข้ามกับวัดหอระดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจ้า บรรยากาศค่ะ ตลาดเทศบาลบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมิค่ะ ผู้คนมาเลือกซื้อเลือกหาค่ะ การจราจรก็แออัดนะคะ การซื้ออาหารก็เยอะแยะผู้คนค่ะ เลือกซื้อเลือกหาค่ะ มีราคาถูกราคาแพง ราคาเบาๆ ราคาหนักๆ ราคาย่อมเยาก็มีจ้ะ มาเลือกซื้อเลือกหาได้เลย ตลาดสดเทศบาลบ้านเพชรภูเขียวชัยภูมิจ้า